สวัสดีครับผมก็พบกับผมเช่นเคยนะฮะ Double T นะครับวันนี้เราก็จะมีรายการใหม่นะฮะก็คือครัวเอ๋อเอ๋อนะฮะคือเราจะมาทำอาหารนะครับจากคนที่ทำอะไรไม่เป็นเลยนะปกติก็ทอดไข่เจียวไข่ดาวอย่างเดียวนะครับผมโอเคก็มาเลยแล้วกันนะนี่ตริง EP แรกของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำยำเห็ดเข็มทองทอดนะครับผมไปดูใน TikTok มานะโอ้โหน่ากินเกินนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าก็ตอนแรกเราจะมาเตรียมวัตถุดิบในการทำยำก่อนนะครับผมก็เอาต้นหอมมาซอยก่อนเลย ตัดครึ่งก่อนปรึ๊บนะฮะ อุ้ย ซอยครับปึ๊บ เนี่ยครับวิธีการหั่นไม่ให้โดนมือนะครับทุกคนเราเอาสั่นข้อมือเนี่ยดามไว้แล้วเราก็ ติ๊ก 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 โอ้โหเป็นไงมาสเตอร์เชฟเกิน ก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะหั่นมั่วๆไปนะครับผมต่อไปก็เดี๋ยวเราต้องหั่นเห็ดเข็มทองก่อนนิดนึง ปึ๊บเก็บไว้นี่เลย เดี๋ยวเราต้มน้ำก่อน ทำหมูสับก่อนโอเคไม่รู้เท่าไหร่อะใส่ไป เปิดเตาไงวะ <laughs> ออนนะ โอเคระหว่างที่รอน้ำเดือดนะครับเราก็จะมา ยำเลย น้ำปลาไป น้ำตาลแบบว่ารสมือใครรสมือมันพูดเหมือนมีรสมือเนาะต่อไปก็ ใส่หอม ใส่พริก มะเขือเทศลงไปให้หมดเลย ไป ก็ใส่มะนาว จื๊บ โอ้ยแซ่บแน่แซ่บนัวแซ่บนัว สาม ใส่เท่าไหร่ดีวะ โอเคเดี๋ยวใส่สัก4ก่อนแล้วกันนะ
ไม่มีน้ำ
โอเคระหว่างที่เราปรุงรสนะครับก็น้ำก็เดือดแล้วเราใส่หมูลงไปก่อน ขี้ๆไปครับ ให้หมูสับมันสุกทั่วกันเป็นแบบเล็กๆเล็กๆ โอเคพอหมูสุกได้ที่แล้วนะครับเราก็เอาขึ้นเลย เรียบร้อยแล้วมา ใส่ลงไปเลย แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำที่ต้มหมูไว้สักหน่อยหนึ่งแล้วกันเพื่อความแบบว่ากรุบกริบ โอเค แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับสำหรับน้ำยำ โอ้ มาแล้ว น่ากินเกินกลิ่นหอมด้วย อยากให้ทุกคนได้กลิ่นไปด้วยกัน นะฮะ แล้วก็ โรยกุ้งแห้งนิดนึง ปึ๊บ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  ต้นหอมนิดหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เราก็คลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างโอเค <laughs> หยอกหยอกหยอกเล่นนะครับใช้ได้ครับใช้ได้ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาทำตัวหลักของเราเลยนะก็คือเห็ดเข็มทองทอดเราก็ต้องใส่แป้งไปก่อน นะครับ นี่แป้งอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะ <coughs> ใส่ไปเลย แล้วก็น้ำเย็น ค่อยๆใส่ก็ได้ครับ ใส่ไปคนไป โอเค คนให้มันแบบว่าเหนียวเหนียวหน่อยหนึบหนึบ คนให้มันเข้ากัน โอเคเรียบร้อยเลยครับเมื่อกี้ก็ลืมจริงๆควรจะตั้งน้ำมันไว้นะทุกคน มันจะได้ร้อนพอดี ไปครับ เอาท่วมๆเลย ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ ตั้งไฟกลางไป ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะครับเราก็ เอาเห็ดเข็มทองของเรามาชุบเลย ชุบที่เดียวเลยแล้วกันนะครับเอาที่เราพอกิน ชุบให้มันแบบว่า ทั่วๆคือผมไม่ชอบให้มันแบบว่าติดกันเป็นแพนะเดี๋ยวเราจะต้องลงแบบว่า กระจายกระจายกันนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำมันก็เดือดแล้วเนาะเราก็จะใส่เห็ดเข็มทองลงไปเลยไม่ต้องใส่เยอะนะเดี๋ยวมันจะเป็นแพ ใส่ไปโอ๊ย <laughs> ตกใจหมดเลยโอเค คลี่ออกหน่อยคลี่ออกหน่อยจะได้ไม่เป็นแพ โอเค แล้วก็รอนะครับ โอ้สวยว่ะใช้ได้ใช้ได้ มือใหม่ฮะมือใหม่ใจเย็นนิดนึง พลิกเลยโอเค เอาละ รอ อันนี้ได้ยัง รอก่อน พลิกไปพลิกมา ตามสไตล์คนทำไม่เป็น ได้อย่างได้แล้วแหละ คือเราต้องรีบเอาขึ้นนะครับ เพราะว่าแต่พอเอาออกมาเนี่ย มันก็จะ มีความร้อนอีกนิดนึงนะครับ <sighs> ทำอาหารนี่มันยากจริงๆเนาะ อยากให้ทำอะไรก็บอกได้นะครับทุกคน เสร็จแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้าง น่ากินหรือเปล่า สำหรับผมก็ถือว่าพอใจตัวเองอยู่นะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า มาให้คะแนนตัวเองกันดีกว่านะครับ บอกเลยว่ากรอบแน่นอน กรอบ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  นี่ แล้วก็ ใส่ยำลงไป ปั๊บ น้ำยำหน่อย น้ำยำหน่อย ขอชิมแล้วนะจ๊ะ แซ่บอีหลี <laughs> ก็ถือว่าอร่อยนะสำหรับผม ผมชอบแบบเห็ดเข็มทองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ชอบของทอดนะครับผม ถือว่าเป็นเมนูที่ลงตัวลงตัว อังก็เลยขอตัวไปกินก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะครับ อยากให้ทำอะไรกินอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย